ตอนที่สามร้อยสามเงินมาแล้วและจากไปแล้ว พวกแกคิดจะทำอะไร เมื่อเห็นว่าโจโจกำลังจะวิ่งเข้าไปช้างในซ่งเหวยยื่นมือออกไปขวางเธอเอาไว้แต่ยังไม่ทันได้แตะตัวของโจโจจู่ๆก็มีขายาวๆข้างหนึ่งเตะมาที่เขาและเขาก็ล้มลงไปกับพื้นจากนั้นมือของเขาก็ถูกเหยียบเอาไว้ เย่หลิงเฟิงจ้องมองเขาอย่างเหยียดหยามน้ำหน้าอย่างแกอย่าคิดจะมาแตะต้องลูกสาวของฉันอยากตายหรือไงฮะ ขณะที่พูดนั้นเขาก็บิดเท้าเบาๆซ่งเหวยจึงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อเห็นฉากนี้ซ่งเชิงเชิงก็กรีดออกมาแกจะทำอะไรปล่อยพ่อฉันเดี๋ยวนี้นะ เธอมองไปยังบอดี้การ์ดที่อยู่ด้านหลังยังไม่รีบไล่พวกมันออกไปอีก บอดี้การ์ดขานรับและวิ่งกรูกันเข้ามาทว่าเวลาเพียงพริบตาเดียวเย่หลิงเฟิงก็จัดการพวกเขาล้มระเนระนาดไปกับพื้น เมื่อเห็นฉากนี้ซ่งเชิงเชิงก็ตกใจกลัวจนหน้าถอดสี เย่หลิงเฟิงยิ้มที่มุมปากอย่างดูถูก ไม่มีใครที่สามารถสู้กับเขาได้อย่างสูสีเลยสักคน เขาเดินเข้าไปข้างในบ้านก่อนจะดึงเก้าอี้ออกมาและวางเอาไว้ที่หน้าประตูก่อนจะนั่งอยู่ตรงนั้นก่อนจะหันหน้ากลับเข้าไปข้างในและพูดขึ้นว่าโจโจหนูหาได้ตามสบายเลยนะไม่มีใครมารบกวนหนูแล้ว ทันทีที่พูดจบเขาก็หันกลับมามองที่ลานหน้าบ้านหากพวกแกคิดจะเข้าไปข้างในก็เชิญเข้ามาได้เลย ทว่าพวกบอดี้การ์ดกลับมองหน้ากันและไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยสักคน ซ่งเชิงเชิงอดที่จะด่าพวกเขาในใจว่าขยะไม่ได้เธอเหลือบมองเย่หลิงเฟิงอย่างระแวดระวังจากนั้นก็ส่งข้อความผ่านโทรศัพท์มือเธอออกไป เย่หลิงเฟิงเห็นการกระทำของเธอแต่ก็ไม่ได้สนใจให้เธอแจ้งตำรวจเองนั่นแหละดีแล้วจะได้ประหยัดเวลาในการจับพวกเขาและยังไม่ต้องให้เขาโทรไปด้วยตัวเอง คนพวกนี้ไม่คู่ควรกับค่าโทรศัพท์ของเขาเลยด้วยซ้ำ ต้องบอกว่าการเคลื่อนไหวของเขานั้นทั้งเรียบง่ายและตรงไปตรงมาและจะต้องทำให้ตระกูลซ่งตกใจสุดขีดอย่างแน่นอน ฉินเลี่ยและมู่ซวนก็ทำตามเขาโดยเข้าไปเอาเก้าอี้ออกมานั่งอยู่หน้าประตูด้วยเช่นกัน ตอนที่เข้าไปข้างในนั้นเขายังไม่ลืมที่จะมองไปยังโจโจด้วย เมื่อเห็นว่าหนูน้อยขยับจมูกฟุตและเดินย่องไปข้างหน้าและมีสมบัติมากมายอยู่ที่ใต้เท้าของเธอแล้วเธอตะโกนเรียกหวังฉายเฮ้หวังฉายแกวางสมบัติให้ดีสิอย่าวางไว้มั่วซั่วพวกเรากำลังแข่งกันอยู่เดี๋ยวยังต้องมานับว่าใครหาได้เยอะกว่ากันอยู่นะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นอุ้งเท้าของหวังฉายก็เผลอไปโดนของที่โจโจหาเจอเข้าโดยไม่ได้ตั้งใจ จึงทำเอาโจโจโกรธกระทืบเท้าทันที เมื่อเห็นฉากนี้ฉินเลี่ยก็อดหัวเราะออกมาเบาๆไม่ได้แต่เขาก็ไม่ได้เข้าไปขัดจังหวะแต่อย่างใดเพียงย้ายเก้าอี้ออกไปเงียบ ฮ่าฮ่า หยุนโยเองก็กำลังหาเช่นกันซึ่งจุดประสงค์หลักของเขาคือการหากำไลโบตันเพราะมันจะเป็นของพี่สะใภ้ในอนาคตของเขาจึงไม่อาจปล่อยให้มันอยู่ในสถานที่ที่น่าขยะแขยงอย่างบ้านตระกูลซ่งได้ พวกเขาไม่คู่ควรกับมัน แต่หาอยู่ตั้งนานก็ยังหาไม่เจอ หรือว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่กันนะ ขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้นก็เห็นว่าโจโจและหวังชัยเอาสมบัติทั้งหมดที่หาได้ของตระกูลซ่งออกมาหมดแล้วแต่ยังคงไม่เจอกำไลโบตัน หรือมันว่าไม่อยู่ที่บ้านตระกูลซ่ง เขาพึมพำออกมาเบา ฮ่าฮ่า โจโจเองก็นึกขึ้นได้ว่าเธอยังหาเงินหนึ่งแสนหยวนไม่เจอเลย เธอจึงรีบโผล่ศีรษะเล็กๆออกไปเพื่อดมกลิ่นเมื่อเธอไม่ได้กลิ่นอะไรเลย จึงถามหวังฉายที่อยู่ข้างๆว่าหวังฉายแกหาเจอไหม หวังฉายคุ้ยสมบัติที่พื้นก่อนจะโก่งคอขึ้นดวงตาของมันเต็มไปด้วยแรงกระตุ้น อยากกินเนื้อ ดูเหมือนว่ามันเองก็หาไม่เจอ โจโจลูบหัวของมันอย่างเหม่อลอยในสมองคิดถึงแต่เงินหนึ่งแสนหยวนอุ้งมืออ้วนๆลูบคางทันใดนั้นเธอก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จึงรีบหยิบเข็มทิศหลัวผานออกมาจากกระเป๋าทันที ศิษย์พี่สามกำไลโบตันอันนั้นครอบครัวพี่ส่งต่อกันมานานหลายปีแล้วใช่ไหม ใช่หยุนโยพยักหน้ารับศิษย์น้องแปดเธอมีวิธีหามันแล้วอย่างนั้นหรือ แน่นอนเรื่องหาเงินถึงไม่มีก็ต้องมี โจโจกวักมือเรียกก่อนจะให้เขาคุกเข่าลง หยุนโยนึกว่าเธออยากพูดอะไรกับเขาจึงยื่นหูเข้าไปอย่างให้ความร่วมมือทันใดนั้นเองอุ้งมือที่อวบอ้วนของโจโจกลับวางอยู่บนศีรษะของเขาพลางออกแรงดึงเบาๆซีด หยุนโยอุทานออกมาด้วยความเจ็บและเห็นเส้นผมของเขากระจุกหนึ่งในมือของเธอก่อนจะถามอย่างสงสัยว่าศิษย์น้องแปดเธอจะทำอะไร ดูเหมือนว่าจะดึงเยอะไปหน่อย โจโจยัดผมส่วนที่เกินมาใส่มือของเขาเธอต้องการเพียงเส้นเดียวเท่านั้นและพูดอย่างเบี่ยงเบนความสนใจว่าหนูสามารถใช้กลิ่นของศิษย์พี่สาหากำไลโบตันได้ หยุนโยลูบไปที่ศีรษะของตัวเองและไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องนี้อีกต่อไป โจโจวางเส้นผมลงบนเข็มทิศหลัวผานไม่นานหลังจากนั้นเข็มของเข็มทิศหลัวผานก็เริ่มขยับมันชี้ไปยังทิศทางหนึ่ง เธอก้าวขาสั้นๆเดินออกไปทันทีทว่ามันกลับเป็นทางตันและเข็มทิศหลัวผานยังคงชี้ไปทางทางนั้นโดยไม่กระดิกเลย หรือว่าจะเป็นห้องลับ โจโจหาอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่งแต่ไม่เจอทางเข้าเลยจากนั้นหนูน้อยก็หมดความอดทนเธอใช้หมัดเล็กๆเหวี่ยงไปข้างหน้าและกำแพงก็แตกเป็นรูทันที โครมทันใดนั้นกล่องที่แกะสลักอย่างประณีตก็หลุดออกมา เธอหยิบมันขึ้นมาดูและด้านในนั้นก็มีกำไลหยกโปร่งแสงสีชาติงามหยดซึ่งถูกแกะสลักลวดลายดอกโบตันหรืออะไรสักอย่าง ดวงตาของโจโจเป็นประกายในทันทีมันช่างงดงามมาก ใช่แล้วอันนี้แหละหยุนโยวอพูดด้วยความดีใจศิษย์น้องแปดสุดยอดมากเลย นั่นเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว ถ้าเธอหามันไม่เจอเธอก็ไม่ได้เงินสิ โจโจหยิบกำไลโบตันส่งให้เขาจากนั้นก็มองไปยังสมบัติที่กองอยู่บนพื้นเธอหยิบถุงผ้าออกมาสะบัดสะบัดและเก็บสมบัติเหล่านั้นยัดเข้าไปอย่างคล่องแคล่ว โดยมีหวังฉายกระโดดโลดเต้นอยู่รอบๆพลางหมอบตัวลงตรงหน้าโจโจอย่างกระตือรือร้น โจโจถูกมันอ้อนจนเกือบเซและเกือบจะล้มเธอจึงลูบหัวของมันอย่างอ่อนโยนไม่ต้องรีบร้อนถึงฉันจะหาสมบัติได้เยอะกว่าแกแต่ฉันก็ยังให้แกกินเนื้อเหมือนเดิมนั่นแหละเอาไว้กลับไปถึงบ้านฉันจะให้แกนะ หวังฉายดีใจ ไม่นานหลังจากนั้นโจโจก็เก็บสมบัติทั้งหมดลงถุงผ้าเสร็จโดยที่สมบัติทั้งหมดมีจำนวนถึงห้าถุงเลยทีเดียว หนูน้อยยิ้มอย่างดีใจจนปากเกือบจะฉีกถึงใบหูเธอรวยแล้วเธอรวยแล้ว แน่นอนเมื่อเธอได้ทรงผมเรียกโชคลาภกลับมาแล้วโชคของเธอจึงกลับมาเหมือนเดิม มืออวบๆของหนูน้อยจับที่คาดผมเรียกโชคลาภมันยากมากที่โจโจจะรู้สึกดีกับเย่หลิงเฟิงอย่างตอนนี้ มือข้างหนึ่งของเธอถือถุงผ้าเอาไว้พลางเดินออกไปอย่างทุลักทุเล จากนั้นก็ตะโกนเสียงดังว่าคุณพ่อเปิดท้ายรถหน่อยค่ะ ฉินเลี่ยและเย่หลิงเฟิงยืนขึ้นพร้อมกันก่อนจะเดินไปที่รถ เย่หลิงเฟิงเปิดกระโปรงท้ายรถตัวเองอย่างมั่นใจแต่โจโจกลับไม่ได้หันไปมองเขาเลยแม้แต่น้อยเธอวางของทั้งหมดลงที่ท้ายรถของฉินเลี่ย กระทั่งเหลือถุงผ้าอยู่สองใบที่ไม่มีที่ใส่แล้วเธอจึงได้ใส่ไว้ที่รถของเขา เมื่อเห็นว่าพวกเขาขนสมบัติในบ้านโดยไร้คนขัดขวางซ่งเหวยก็ตกตะลึงไปวินาทีต่อมาก็รู้สึกโมโหพวกแกจะทำอะไรขโมยฉันจะไปแจ้งความจับพวกแก เขากำหมัดแน่นก่อนจะระเบิดความโกรธออกมา นี่เป็นสมบัติทั้งหมดที่เขาหามาเป็นเวลาหลายปีจะปล่อยให้ใครมาเอามันไปง่ายๆได้อย่างไรกัน หยุนโยแกทำอะไรลงไปชักจะกำเริบเกินไปแล้ว ซ่งเชิงเชิงเห็นกล่องที่อยู่ในมือหยุนโยแววตาของเธอก็เต็มไปด้วยความไม่พอใจในทันทีเมื่อสังเกตเห็นรถตำรวจกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ดวงตาของเธอก็เป็นประกาย เธอรีบเดินเข้าไปข้างหน้าคุณตำรวจค่ะคนพวกนี้มาขโมยของบ้านของพวกเราค่ะรีบจับพวกมันเร็วเข้า ทันทีที่พูดจบเธอก็มองหยุนโยด้วยความสะใจ เธอมาดูกันว่าพวกแกยังจะอวดดีได้อีกนานแค่ไหน ทันใดนั้นเธอก็สัมผัสถึงความเย็นที่ข้อมือของเธอและได้ยินเสียงคลิกจากนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าเธอก็แข็งค้างไปทันที เธอถูกสวมกุญแจมือ เธอตื่นตระหนกในทันทีพวกคุณเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าคุณต้องจับพวกเขาสิ ไม่ผิดหรอกครับชินสวีกวาดสายตามองไปที่เธอซอโซ่ไมเอกงองูเชิงเชิงซ่งเหวยพวกคุณคือผู้ต้องสงสัยในการขโมยโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมกรุณาให้ความร่วมมือกับพวกเราด้วยครับ เมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของทั้งสองพ่อลูกก็เปลี่ยนไปทันทีแต่ซ่งเหวยยังคงยืนกรานพวกคุณเข้าใจผิดแล้ว ชินสวีไม่อยากจะเสียเวลาพูดกับพวกเขาเข้าใจผิดหรือไม่พวกคุณก็รู้แก่ใจดีพาตัวพวกเขาไป ทันทีที่พูดจบเขาก็ยกมือขึ้นและทันใดนั้นทั้งสองพ่อลูกก็ถูกจับยัดเข้าไปในรถของตำรวจ ลุงรองโจโจรีบวิ่งเข้าไปกอดขาของเขาเอาไว้พลางเขย่าเบาๆก่อนจะพูดขึ้นว่าหนูก็มาจับพวกคนเลวเหมือนกันและของเหล่านี้ก็ล้วนเป็นของโจรทั้งหมดมีรางวัลให้หนูไหมคะ ชินสวีหัวเราะพลางลูบศีรษะน้อยๆของเธอ มีรางวัลให้แน่นอนแต่ของโจรพวกนี้ลุงจำเป็นต้องเอาไปด้วยนะ โจโจชะงักไปทันที เมื่อเข้าใจถึงความหมายของเขาโจโจก็ร้องไห้โฮออกมา คือคือเงินของหนูไม่เหลือแล้ว